ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ มากินเมี่ยงตะไคร้กับป้าแตนนะทุกคน
เวลาขอทานตลอดนะครับ
อ๋อโทษทีค่ะ
จะใหญ่เลย
เฮ้ย โทษทีค่ะโอ้ยมันเดือนสองเดือนก็สิบ่ได้เด้อเฮ้ย สามเดือนหมดเลยเฮ้ย
เดี๋ยวมาขึ้นกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
นี่นะ
ตำตะไคร้ แซ่บพี่แซ่บ
เขาว่าเขาว่า
ชิมเลยยัง อนุญาตให้ชิมแล้ว
นี่เห็นเห็นท้องเสียนี่กินได้อยู่ให้เห็นท้องอืดฉันยังกิน
เออ
เขาไม่กินหรอก
โอ้มันบ่เกี่ยวบ่
ฮะแบบถ้าเป็นท้องอืดอยู่แล้วห้ามกินเพราะว่าตะไคร้มันทำให้อืดท้องอยู่แล้วไง
ไม่ได้ขับ
แต่ถ้าท้องเสียนี่มันก็ไม่เป็นไร
มันไม่ได้ขับ
ถ้าท้องเสียนี่คือกินกล้วยเข้าไปนี่มันจะโอเคเลย
อ๋อ งั้นก็เปรี้ยวต้องไปกินกล้วย
เออถ้าถ้ามีกล้วยกินโอเค กล้วยน้ำหวานนะ
กล้วยดิบนะถึงจะนั่น
แม่นกล้วยแบบหามๆนะป้า
มี
เออเออเออ
สุกแหน่ไม่สุก
ถ้าใครท้องเสียให้กินกล้วยนะ
มัน
กล้วยดิบน้ำหวาน
ยาบดา
ยามาสามเม็ด
เอาสองไกลนะครับ
ข่อยให้เจ้า
นั้นสองไกล ซูมแผนกซูม
คำตาตี
บ่ต้องสองคนเมียก็ได้กับลุงป้า
แซ่บคัก
อ่ะมาดูย่า
เขามาสิโง่
จนตาสวดมานี่กินตำหมดกี่เกลือจนตาตี้บ่
เออ
ค่ะค่ะ
บ่ครบ
ยังบอกว่า
ส่งคุณนั้นส่งคุณนี้มีคน
สองผู้นั้นสองผู้นี้บ่ครบเลย
ต่ออีก มาแม่ย่าแซ่บแท้เด้อ
นาเสีย
กินไม่ได้เลยกินไม่ได้
อันนี้ก็ เป็นอีก
เป็นยัง
เอาที่เคอบ่
เออ
เป็นอีกเป็นอีกฉากหนึ่งครับ
กินกับพริบเลย
ขอทานหมู
ขอห้ามด้วยบ่
ขอทานมึง
ขอทานหมู อันนี้ขอทานหมู
ลองทานหมู
ขอทานเพื่อนได้ไหม
ไม่ขอทานหมูนะ
กำลังจะกิน
ทานข้าวทานข้าว
ข้าวร่วมกันจะไปเป็นหมู่
ขอทานหมู
ขอทานหมู
ก็คือขอทานข้าวร่วมกัน
ดูเอาไว้นะครับ หนังหน้าคนขอทานนะครับ
โอ้ย
แล้วที่เราได้มาอยู่ด้วย
ปลากันเนาะ วิทย์หน้าแฟตนะไม่ได้มือก็ได้
ตายแล้ว
ดีแล้วที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน
แสบตามากเลยเพราะแฟดมันส่องตา
อืม
ยินดีกับขอทานทั้งหมดนะครับ คุณเป็นคนดังนะครับ
ขอทานตำตะไคร้บ่จบเลยไหม
เปอันนี้มันบูดแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เป
ติ้มหนาว
อันนี้มันบูดแหละ มะพร้าวนะ
ชิมบ้าง
เปรี้ยวทำกันนะ
เอาไปชิมเด้อเปรี้ยว นี่ท้องไม่ดี
มันไม่ได้บูด
ชิมอะไร
ลูกก่อนเด้
เพื่อดูดหรือยัง
มันไม่บูดไม่บูด
เพื่อดูดแหละ
เออเดี๋ยวอ๋อคนดูนะบอกได้ดูแล้วเขาดูแล้ว
ย่ามาข้างคอย
แล้วกระมังไป
มานั่งข้างคอยพี่พี่แอนออกละ
อ่ะนะย่ามานี่
ป้าบดามาสิบได้ไหม
มาสิประเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตาผ้า
กระดาษจะขึ้นไม่กิน
ของข่อยอะสอดในกระเป๋าเขียวนะสอดกระเป๋าเขียว
ประเดี๋ยวตอนคักแต่ว่าเออประเดี๋ยวเขาสีจังหน่อยเด้อปลายังเป็นแผลอยู่
ตอนใหญ่ค่ะ
เนื้อมันไหลแล้วปะเนี่ยปะอืมมันไม่เข้าใจไปไหน
เบิดระบอกตัว
มันจะมาเขินก็แซ่บแล้ว
ว่าน่ะเห็นรุ่นนั่นน่ะย้ำแล้วผมทิ้งลูกก็เป็นแห้งเป็นแบบแบบแบบกระเทือนเลยนะ
อืม
แล้วกระเทือนแน่ไม่แน่น่ะแล้วก็จะทำนะแก่กันแก่
ที่เราเห็นลุง
ไปข้ามฝั่งภรรยาเอ้ยเจ้าต้องกินเลยไปข้ามฝั่งไปเอาไป
บอก
หนูก็จะข้ามฝั่งอีกเลย
ย้ายฟังไปได้เด็ก
แต่ นี้เสเลอยู่เนาะไอชิด
เขาทอนหญ้าค่อย
ไปต่างประเทศอยู่แบบนี้เนาะ
มื่อนี้ก็ว่าโอ้
คอยบอกจะอยู่
เรือบดีมาได้ว่าพายุพายุเข่าช่วงนี้เรือลมกลางโค้งตลอด
ค่อยเกิดจะแล้วนะอยู่ในเซอร์
เรือลมกลางโค้งพายุเข่าช่วงนี้ก็ไหวแล้วตัวไหนป้าตัวไหนป้าจะบอกมากกว่าที่ซื้อขางเคียง
เป็นคนเจาะเรือ
ตำเมียงตำเมียงเด้อพี่น้องเด้อโอ้
แม่พี่แม่พี่
ย
วันนี้ข้ามโขง
ไปนะพี่
ข้ามโขงได้ไหม
ไม่
โอ้ผมผู้ตู้เตือนเลยครับพี่น้องพายุเข่าช่วงนี้แล้วคุณลมกลางโค้งนะเจ้า
อืมแม่มาซื้อเหรอไม่มาซื้อขนาดนั้น
คอยจะเรือยุพอคอยคอยปลาเห็นพอคอย
ซื้อได้
ไม่ได้ออกไปแล้ว เขามาอีกคอยยังบ่ออกอยู่
เขามาอีกรอบสองแล้วคอย
เงินเดือนเพิ่งออกซื้อได้อยู่ค่ะ แต่ช่วงเงินใกล้เงินเดือนหมดไม่ซื้อไม่ได้
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ส่งไปที่ไลน์ให้วันนี้ฟัง
ตัดออกอยู่
คอยมาดีใจจน
ฮะ
ในปากนอกตัด
เองก็หัวเอง
เจอพ่อนะเจอพ่อหน่อย
ยินดีกับขอทานทั้งหมดนะครับ
เอาป้าชาวบ้าน
มีแต่ซิแก่แล้วเนาะ
อืมจะแก่แล้ว
มันพ่อกระเทย
พูดไม่ได้เอาอันนี้
มันมีแต่พ่อแบบนี้
พ่ออยากจะมาให้มันอันนั้นใช่ไหมคือตำเค็ม
มันมีแต่พ่อแบบนี้ข่อยแนมเบิ่งอยู่
จัดการมันจะกูเอง
ไปแล้ว
เห็นอะไร
เต็มเยอะ
ไม่ได้ลืมเลยรับประทานก็ค่อยตื่นสายมาเก็บเลย
มันข้ามไหนมันเข้า
เก็บไหนให้ดี
มันก็ประเด็น
ผู้น่าชื่นใจป่ะเอาไปพูดหน้าบ้านป้าหนึ่งเถอะมาพูด
นี่นี่นี่มันคู่นะมันคู่เลยนะ
มองอัน มองห้าผู้อันนั้นนะมันติดแล้วมันเข้าแล้ว
จ้าเสียง
มันบานจริงแค่
เอาจากยูไม่ได้หาเนี่ยมันคู่ใหม่มันสนิทเลยมันหลายสีสันมันหลายสีสันงาม
มันท้องคืออะไร
ตะไคร้จะก็ตะไคร้จะหนักคู่ค้าให้ก็พ่อ
กรรมกร
แล้วก็พ่อรับพูดสมัยแล้วก็พ่อ
เอามาตอนนี้ดีกว่า
เอาเอา
ความจ้าเหรอ
ก็ได้ยัดยัดไป เพราะตอนนี้ถ้าเราเอ็ดให้มันแบบว่า แล้วตัวเตี๋ยมันแล้วมันงามแน่
มือเอาบ่
ถ้ามันเฮือนนี้มันหกเลยนะ
มือเอาบ่
ความเจ้า
ฮะ
มือเอาบ่
อืม มันเราห้ามห้ามไปเสียบไม่กับติดอยู่เสียบทางอื่นน่ะ เสียบที่เลยว่ะ เสียบสองข้างก็ได้ปะด่ะ จะมาเสียบฝั่งนี้ก็ได้น่ะ มันยังค่อยบอกอยู่นะวะเขาปลูกคานี่เด้อคานี่มาไว้ปลูกดอกไม้เขา เขาไปอีกเลย
เอาอีพอ อีพอฟื้นเด้ก็จะว่าหอมหอม
อืม เออ
ไปแล้วก็แก้กับประเทศไปเสียบไปอ่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ โอ้ยังไม่ถึง เออได้มาอ่อนมันได้การเหรอเออได้เอาเอามาคือก็ได้
มะเขือก็ได้เหรอโยฮันได้อยู่
ฉีกตอนฉีกตอน
ซื้อเรือถุงผลไม้หนังเปรี้ยวมันได้อยู่มะเขือหน่วยนึง กันป้อนห้ามมะเขือเขียวนะ กินรส
มันอ่อนแล้วมันละแซ่บเลย เห็นซ้ำเนี่ยเฮายำแล้วพอดี หุ่นบ่แตะ เฮ้ยแม่คำใจไม่ลุกมากินเนาะ แล้วลูกมาแล้วสิไปแดะแล้วเนี่ย
เออลุงไอ้ อัน YouTube สวเขาเจ้าบอกว่าอยากไปเบิ่งไอ้ มรดกโลกแห่งที่แปดของไทยไหม
อยู่ใส่
ยูทูบสวประชา
อุดร วัดภูพระบาทไหมตอนนี้กำลังดังเด้
เดี๋ยวว่าเป็นป้ายใหญ่นะบ่
วัดภูพระบาท
ป้ายใหญ่ๆทางเข้าไปนะบ่
อยู่อันอยู่ไหนวะอยู่อำเภอ
เขา